สวัสดีครับเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาต่อสายลำโพงนะครับ ไว้ใช้นะครับ เป็นแบบสเปคคอนนะครับอันนี้เรียกว่าสเปคคอนตัวผู้นะครับ อุปกรณ์ภายในก็ จะมีทั้งหมดนะครับ3ชิ้นด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับตัวนี้จะเป็นขั้วนะครับตัวนี้จะเป็นฝาปิดนะครับ อันนี้คือสายลำโพงที่เราใช้งานนะครับแล้วแต่ขนาดที่เพื่อน จะใช้นะครับ2 คูณ 2.5 2 คูณ 4หรือว่า2 คูณ 1.5 แล้วแต่นะครับ แต่เพื่อนๆเลือกใช้งานนะครับอยู่ใน ขนาดที่เพื่อนต้องการนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้ฝานะครับใส่เข้าไปก่อน ปอกสายนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องปอกยาวนะครับเพื่อนๆไม่ต้องปอกยาวมากนะครับประมาณ1นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าปอกยาวเกินไป เวลาล็อกสายมันจะไม่อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณ1นิ้วนะครับเพื่อน นี่ครับ ประมาณ1นิ้ว ปอก ตัวนี้นะครับอันนี้ผมใช้สาย2 คูณ 1.5 นะครับ สำหรับ งานเสียงกลางเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนทองแดงก็ไม่ต้องปอกยาวมากนะครับเพราะว่า ในรูตัวนี้นะครับให้มันพอดีนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับตัวนี้ ดูที่ขั้ว ตัวล็อกบนนะครับ ตัวนี้จะเป็น1บวกตัวนี้จะเป็น1ลบนะครับมันจะมีตัวหนังสือบอกนะครับเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ1บวกก็หมายถึงขั้วบวก1ลบก็หมายถึงขั้วลบนะครับ คลายน็อตออกมาหน่อยนะครับ คลายออกมานะครับ เสร็จแล้ว เราจะใช้ สีนี้เป็นบวกเราก็ทำเหมือนกันนะครับทุกตัวนะครับ ผมใช้สีน้ำตาลเป็นบวกนะครับ เราก็จะแหย่เข้าไปที่รูนะครับ ค่อยแหย่เข้าไปให้ครบทุกเส้นนะเพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกด้วยน็อต นะครับ ล็อกน็อตเข้าไปนะครับ ขนาดสายลำโพงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ขนาดของลำโพงนะครับถ้าสายเบสก็จะต้องใช้สายที่มีขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ผมเสียงกลางแล้วก็งานเล็กๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อกนะครับ เราใส่ทีหลังก็ได้นะครับตัวนี้มัน สามารถเปิดออกได้นะครับ แล้วก็มันจะมีล็อกของมันนะครับสังเกตดีๆเพื่อน เห็นไหมครับ ดูอีกครั้งนะครับตัวนี้จะเป็น1บวกตัวนี้เป็น1ลบเพื่อนๆจับตัวนี้ขึ้นมานะครับสังเกตตัวล็อกตัวบนนะครับตั้งขึ้นมา จะเห็นง่ายนะครับตัวนี้1บวกตัวนี้1ลบ แล้วก็นี่ก็คือตัวล็อกนะครับล็อกตัวนี้ เสร็จแล้วก็ ฝาปิดนะครับ หมุน ให้แน่น หมุนให้แน่นเลยนะครับสังเกตนะครับเกลียว นี่ก็จะได้แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้สายลำโพงประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อต่อใช้งานนะครับเพื่อนๆบางท่านอาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้าใจแล้วก็ดูเล่นๆก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ